ราคาเท่ากันหมดเลย
ก็จะเป็นของสดนะและผัก เขาก็จะไปซื้อของสุกกิน เนื่องจากว่าเขา แล้วก็ข้าวข้าวด้วยนะครับ
ข้าวกี่ถุง
ข้าวข้าวเหนียวก็ได้ครับยี่สิบ
ข้าวเหนียวยี่สิบป้าเอาใส่ถุงมากลัวป้าว่าใช่ปะ
แรกๆนะตั้งงบหกสิบนะครับ ว่าพี่คนนี้ พี่คนที่เขามาขายไก่อะเขาไม่มานะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่องสไตล์บ่าวลาวนะครับ เอ่อ ตอนนี้วันเสาร์นะครับ เช้าวันเสาร์ ที่สิบเอ็ดนะครับ ผมก็เลยจะไปตลาดไปซื้อกับข้าวนะ ไปดูกันเลยว่าเราจะได้อะไรมากินนะครับ ทุกคน ผมจะใช้งบอยู่ประมาณ หกสิบบาทนะครับ ทุกคน หกสิบบาทนี่ก็คือ ผมกินสองคนกับแฟนนะครับ ทุกคน ผมจะใช้งบ หกสิบบาท กินสองคนกับแฟน ไปดูกันว่าเราจะได้อะไรมากินนะครับ ทุกคน เราก็จะไปตลาด ตลาดเลิมนะครับ ทุกคน ตลาด ที่เขาขายของเขาเรียกตลาด ทองพูนทองพูนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มันอยู่ที่ ซอยบางแวกร้อยสี่นะครับ ทางเข้าวัดมะพร้าวเตี้ยนะครับ ทุกคน เราก็จะได้จะเดินไปตลาดนั้นนะ อ่ะเรามาดูกันเลยว่า เราจะซื้ออะไรมากินนะครับ ทุกคนไป ไปดูกัน บรรยากาศตอนเช้านี่ ตอนเช้านี่อากาศดีนะครับ ทุกคน นี่บรรยากาศตอนเช้า ตอนนี้ก็ ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะ ออกพรรษาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าบ้านผมก็เรียกเดือน เดือนนี้จะเป็นเดือนสิบเอ็ดนะครับ เดือนสิบเอ็ดที่ ชาวนาเขาเรียกนะครับ ทุกคน ก็ ออกพรรษาเรียบร้อยแล้วนะ ก็ถึงฤดูการเกี่ยวข้าวนะครับ ทุกคน ถึงฤดูการเกี่ยวข้าว รอดูนี้นะเขาน่าจะเกี่ยวข้าว แต่ น่าจะมีฝน ไปปล่อยบางช่วงนะครับ มีมีฝนปรอยๆบางช่วง ส่วนส่วนผมก็มาทำงานนะไม่ได้กลับบ้านนะครับทุกคน ถ้าผมกลับบ้านแล้วผมจะถ่ายชีวิตคนที่บ้านให้ทุกคนดูนะครับว่า คนลาวที่อยู่ที่บ้านเขาทำยังไงนะครับทุกคนอ่ะเราไปตลาดด้วยกันนะครับไป ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ถึงที่ตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเรามาดูกันว่าเขาจะขายอะไรนะครับทุกคน
ข้าวผัดโบโลน่า
นี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับนี่ก็จะเป็นของสดนะและผักเขาก็จะไปซื้อของสุกกินเนื่องจากว่าเขา
ข้าวสามข้าวสามข้าวเหนียวบ่อยๆแกงสองข้าวเหนียวนะเอาไหม
เออปลาตัวเท่าไหร่ครับแม่
หกสิบครับ
อืมเอาตัวนึงครับตัวนี้
ข้าวสามถุงค่ะแกงสองถุงข้าวสามน้องเอาไว้ลูก
เอาตัวหนึ่งครับผมแล้วก็ข้าวข้าวด้วยนะครับ
ข้าวกี่ถุง
ข้าวข้าวเหนียวก็ได้ครับยี่สิบ
เนื้อกี่ถุงข้าวเหนียวยี่สิบป้าเอาใส่ถุงมากลัวป้าว่าใช่ปะ
<laughs>
ถามทุกวันร้อนร้อนเนี่ย
แปดสิบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แรกๆนะตั้งงบหกสิบนะครับว่าพี่คนนี้พี่คนที่เขามาขายไก่เขาไม่มานะครับทุกคน บรรยากาศนะครับทุกคน นี่บรรยากาศนะ บรรยากาศตอนเช้าเนี่ยโอ้โหบรรยากาศดีมาก แรกๆอ่ะผมตั้งงบไว้ หกสิบบาท แต่พอมาจริงๆอ่ะ พี่คนที่เขาขายเอ่อ ขี่รถเข็นอ๋อไม่ใช่ขี่รถซาเล้งมาขายไก่อ่ะเขาไม่มานะครับ พี่คนที่เขาขี่รถ ซาเล้งมาขายไก่เขาไม่มา แต่ทีนี้อ่ะผมไปดูแล้ว มันมีแค่ผัดพริกแกงกับ ผัดเผ็ดนะครับเออผัดมะเขืออะไรนี่สักอย่างหนึ่งนี่แหละตามที่ทุกคนเห็นแล้วนะครับ แฟนผมอ่ะเขาไม่กินเขาไม่ชอบกินผมก็เลยไม่ได้ซื้อนะครับผมเลยเห็นปลาปลานิลน่ะ ผมเห็นปลานิลน่ะผมก็เลยซื้อปลานิลมา ปลานิลทอดอ่ะ ตัวใหญ่อยู่นะครับตัวละหกสิบ ปลานิลทอดแล้วผมก็จะมากินตอนเช้าแล้วก็ น่าจะถ้ากินไม่หมดก็จะเอาไปกินตอนเที่ยงด้วยนะครับ เพราะว่า วันนี้เป็นวันเสาร์แต่ทางร้านนะจะมีข้าวให้หนึ่งมื้อก็คือเขาสั่ง ร้านอาหารตามสั่งให้นะครับ เขาสั่งร้านอาหารตามสั่งให้ผมก็เลย จะกินตอนเช้านะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะสั่ง กี่โมงนะครับกลัวเราหิวนะครับทุกคน ไปแล้วก็จะไปเตรียมของ เตรียมของเสร็จแล้วก็ เราก็นั่งรอลูกค้านะ นั่งรอลูกค้า วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ไม่มีพักเบรกบ่ายสามนะครับปกติอาจจะมีพักเบรกบ่ายสามนะ ตอนแรกอ่ะ ผมว่าจะไปซื้อผักบุ้งมาผัดนะครับทุกคนมาผัดกินตอนเช้าแต่ตอนนี้มันก็สายแล้วก็เลยไม่ทันนะครับ ผมก็เลยไปซื้อปลามากินก่อนดีกว่า กินเสร็จแล้วก็แฟนผมเขาก็จะซักผ้านะ ซักผ้าเสร็จก็จะเดินทางไปทำงานนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับ ปกติเมื่อก่อนอ่ะจะใช้เงินแค่วันละหกสิบเจ็ดสิบนี่แหละ บางวันก็หมดเยอะอยู่ แต่วันนี้ข้อดีหนึ่งก็คือถ้าเราหมดแปดสิบแล้ว ตอนเที่ยงเราก็ไม่ได้ซื้ออะไรใช่ไหมนะครับ เราก็จะหมดแค่แปดสิบนะครับ ก็จะหมดแค่นั้นนะครับทุกคน ทุกคนผมก็เดินมาถึงหอพักแล้วนะ อันนี้เราก็ใช้เงินไปเกินนะครับทุกคน เกินงบที่เราตั้งไว้นะ เพราะเราตั้งงบไว้หกสิบ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้น่าจะได้ใช้แค่เท่านี้นะ เนื่องจากว่าไม่ได้ซื้ออะไรนะครับ ตอนเที่ยงก็กินที่ร้านนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ชีวิตคนลาวที่มาทำงานในประเทศไทย ขอเข้าห้องก่อนนะ ทุกคน ผมก็มาถึงห้องเลยนะ พวกเราวางแผนไว้ว่าปีหน้านี้บัตรเราหมดนะครับทุกคน บัตรแรงงานเราหมด แล้วก็จะกลับห้อง เออแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าพ่อผมก็ป่วยด้วยนะ พ่อผมก็ป่วย ผมก็อยากกลับไปดู ไปอยู่นำพ่อก่อนนะครับ ก็จะกลับไปอยู่นำพ่อก่อน แล้วก็จะกลับไป ผมก็มีพอมีทุนนิดนึงเนี่ยนะครับ ผมก็จะกลับไปขายนะครับ ค้า ขายกับข้าวอะไรอยู่ที่บ้านนะ แล้วก็กลับไปทำนานะครับทุกคน ทุกคนคิดว่าเป็นยังไง ดีไหม ตอนเช้ากินน้ำนี่สดชื่นมาก ทุกคนคิดว่ายังไงครับ ดีไหมครับ หรือว่ามันเสี่ยงไป หรือว่าผมต้องต่อบัตรใหม่ไหม เนื่องจากว่าบัตรผมอะมันหมด ไม่ใช่บัตรผม บัตรแฟนผมหมด เดือนเก้าปีหน้านะ เดือนกันยาปีหน้า ผมเลยว่าจะตัดสินใจกลับประมาณเดือน เดือนที่แปดนะ อาจจะตัดสินใจกลับประมาณเดือนที่แปด ก็กลับไปดูแลพ่อด้วย ตอนนี้พ่อไม่สบายนะครับ ไม่ค่อยสบาย ก็เลยว่าจะกลับไปดูแลพ่อด้วย แล้วก็ไปอยู่ที่บ้านไปขายกับข้าว ไปขายอะไรอยู่ที่ตลาดนะครับ ว่าวันหนึ่งจะได้ประมาณเท่าไหร่นะ ผมจะถ่ายชีวิตแบบนั้นให้ทุกคนดูว่าวันหนึ่งจะได้ประมาณเท่าไหร่นะ ถ้าขายของอยู่ที่บ้านพอกินไหมนะครับทุกคน ผมก็จะถ่ายชีวิตให้ทุกคนดูนะครับ อ่ะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปแนวนี้ก็ช่วยกดไลค์นะครับทุกคน แล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับทุกคน ถ้าอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนหรือว่าเล่าเรื่องการอยู่ที่บ้านแบบไหนก็ คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ